ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับผมขอใช้เวลาช่วงต้นในการตอบข้อห่วงใย ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้ลุกขึ้นอภิปรายในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นท่านจตุรนต์ฉายแสงท่านชลน่านศรีแก้ว ท่านอดิศรรวมถึงท่านอื่นๆขออนุญาตไม่เอ่ยนามทั้งหมดนะครับผมรวบรวมประเด็นที่เป็นสาระสำคัญอยู่ประมาณสามข้อด้วยกัน ข้อแรกครับท่านประธานในเรื่องของข้อห่วงใย ถึงการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ว่าจะเป็นการขัดต่อระบบการเมืองในระบบรัฐสภาหรือไม่ ที่เรามีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยทางอ้อม วัตถุประสงค์เพื่อให้รัฐบาลมีเสถียรภาพหรือมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับผมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ผมได้อภิปรายในประเด็นดังกล่าว ในญัตติก่อนหน้านี้ที่ขอการเลื่อนระเบียบวาระขึ้นมา ภายหลังจากที่พรรคประชาชนได้มีการประกาศข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ เอ ทั้งห้าข้อ ซึ่งในนั้นก็มีในเรื่องของการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่ การแสดงออกของพรรคเพื่อไทย ได้แสดงออกมาบอกว่า พร้อมรับทุกข้อเสนอและลดแลกแจกแถมหากเลือกคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะยุบสภาทันที คำถามของผมครับท่านประธาน เพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นมาอภิปรายเมื่อสักครู่ ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะจะขัดต่อการเมืองในระบบรัฐสภา วันนั้นท่านออกมาแสดงแสดงความเห็นคัดค้านต่อท่าทีของพรรคของท่านหรือเปล่าครับ หรือจริงๆแล้ว ท่านคิดอยู่ในใจว่าท่านไม่เคย เชื่อในการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเลย หรือท่านคิดอยู่แล้วถ้าวันนี้พรรคประชาชนยกมือสนับสนุนให้กับคุณชัยเกษมเดี๋ยวท่านจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก จนถึงวินาทีนี้การอภิปรายของท่าน ยังไม่สามารถทำให้พวกผมเชื่อได้เลยครับว่าตกลงหลักการของท่านคืออะไร ประการที่สองครับท่านประธาน ในเรื่องของข้อห่วงใย ที่เพื่อนสมาชิกบอกว่า จะเชื่อได้อย่างไรว่าการทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านของพรรคประชาชน จะสามารถถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างตรงไปตรงมา พรรคประชาชน จะต้องคอยอุ้มคอยแบก คอยเป็นองค์ประชุมให้กับการพิจารณากฎหมายของรัฐบาลหรือไม่ ผมขอถามเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานไปแบบนี้ครับ ท่านไม่คิดหรอครับว่า ในช่วงระยะเวลา สี่ถึงหก เดือนต่อจากนี้ สภาชุดนี้ จะเป็นอีกหนึ่งชุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ฝ่ายค้านมีความเข้มแข็งมากที่สุด ตราบใดที่พรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยยืนยันจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้บวกเลขเรามีกันสองร้อยแปดสิบกว่าเสียงทำไมจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ ทำไมเราจะเดินหน้าสู่ทางออกของประเทศในการยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้ผมเชิญชวนครับ ให้เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคเพื่อไทย ที่หลายๆคนจะรู้สึกผมเองก็รู้สึกว่าเรามีอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน ทำฝ่ายค้านให้เข้มแข็งสิครับเดินหน้าให้เป็นไปตามข้อตกลงที่พรรคประชาชนได้เซ็นสัญญาเอาไว้ นอกจากยุบสภาเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยในประเทศใหม่ดีไหมครับท่านประธาน ประการสุดท้ายครับท่านประธาน ในเรื่องของการตัดสินใจของพรรคประชาชนในวันนี้ มีเพื่อนสมาชิกบางส่วน มีข้อห่วงใยครับว่าพวกเรากำลังจะไปสนับสนุนฝั่งอนุรักษ์นิยม ทำลายกระบวนการทำลายระบอบประชาธิปไตยเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ ผมไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้แต่ขอระยะเวลา สี่ถึงหก เดือนต่อจากนี้ที่ผมและท่านทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านร่วมกันพิสูจน์สิครับ ว่าวันนี้เราตัดสินใจและเราต้องการเดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่วันหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยแยกออกจากรัฐบาลแล้วดูสิครับกฎหมายนิรโทษกรรมกระบวนการการเดินหน้าประชาธิปไตยอื่นๆท่านผลักดันจริงหรือเปล่า วันนี้ผมขออนุญาตท่านประธานครับพวกเราไม่ต้องการมาชวนทะเลาะหรือย้อนแย้งหาอดีตแต่วันนี้เราตัดสินใจเพื่อที่จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญพวกผมมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงทำเองไม่ได้ผมต้องทำร่วมกับท่านครับขออนุญาตเอ่ยชื่อพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยที่เราต้องมาร่วมกันทำจริงๆ ท่านประธานครับผมขอเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้ง วันนี้สภาผู้แทนราษฎรของพวกเราต้องพิจารณาญัตติ โหวตนายกเป็นครั้งที่สี่ ตั้งแต่โหวตคุณพิธาโหวตคุณเศรษฐาโหวตแพทองธารและวันนี้กำลังจะโหวตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ชุดนี้ชุดเดียวครับกำลังจะมาโหวตนายกครั้งที่สี่ ต้นสายปลายเหตุคืออะไรครับท่านประธาน สุดท้ายผมได้คำตอบเดียวก็คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ที่ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าตกลงประเทศนี้ อยู่ในระบอบประชาธิปไตยจริงหรือไม่ ทำให้เกิดความไม่ชัดเจนของหลักการแบ่งแยกอำนาจขององค์กรตามรัฐธรรมนูญที่ท่านเองก็ได้รับผลกระทบครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นของความซื่อสัตย์สุจริตและมาตรฐานทางจริยธรรม ที่ทำให้คุณเศรษฐาและคุณแพทองธารต้องพ้นออกจากตำแหน่ง ยังมีปัญหาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดครับที่พวกเราทุกคนในสภาแห่งนี้ล้วนได้รับผลกระทบจากกลไกของรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งถกเถียงกัน ว่าอะไรคือปัญหาของประเทศวันนี้ผมยืนยันอีกหนึ่งครั้ง ว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชนเพื่อต้องการหาทางออกให้กับการเมืองไทยเดินหน้าสู่การเลือกตั้งและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาการอภิปรายต่ออีกเล็กน้อยเพื่อสร้างความชัดเจนต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ ความชัดเจนต่อจากนี้ด้วยความเคารพบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอนุทินอาจจะไม่สบายใจบ้างแต่ผมยืนยันนะครับว่าพวกเราให้ความเคารพกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในที่ประชุมแห่งนี้เท่าเทียมกันและผมเชื่อว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนต้องยอมรับ ความชัดเจนข้อที่หนึ่งครับท่านประธาน วันนี้เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาบริหารประเทศ เราเลือกคุณอนุทินชาญวีรกุล มายุบสภาผู้แทนราษฎรภายในภายใต้กรอบเวลาที่ตกลงกันและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ความชัดเจนที่สองครับวันนี้พรรคประชาชนตัดสินใจที่จะเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลเพราะเราได้เซ็นข้อตกลงกันห้าข้อเปิดเผยต่อสาธารณะ เอ็ม โอ เอ ก็เปิดให้ทุกคนในประเทศนี้ได้อ่านครับ นั่นก็คือข้อแรก จะต้องมีการยุบสภาภายใต้กรอบระยะเวลาสี่เดือนหลังจากการมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา และไม่ควรใช้ข้ออ้างอื่นใด ให้ละเมิดกรอบเวลาดังกล่าว เพราะพวกเราเชื่อครับปัญหาใหญ่ๆของประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชาและปัญหาอื่นๆควรจะต้องให้รัฐบาลชุดใหม่ที่มีความชอบธรรมเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศผ่านการเลือกตั้งใหม่ ข้อที่สองครับเรามีการระบุไปในข้อตกลง ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าต้องทำการจัดทำประชามติสามครั้ง เราก็มีการระบุไปครับว่าให้คณะรัฐมนตรีจะต้องมีมติให้มีการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้า และหากมีการทำประชามติสามครั้งจริงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ถึงสี่เดือนซึ่งเรื่องนี้ นะครับผมก็คาดหวังว่า รัฐบาลที่จะเข้ามาทำหน้าที่เพื่อเปิดประตูสู่การเลือกตั้งใหม่ ก็พิจารณาตามความเหมาะสม ที่จะต้องมีการยุบสภาโดยเร็ว ข้อที่สามครับหากศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยให้เกิดการทำประชามติสองครั้ง นี่แหละครับคือโอกาสที่ดีที่สุด ภายใต้สี่เดือนนี้ ที่รัฐสภาของพวกเราจะเปิดช่อง ในการแก้ไขสองห้าหกให้ทันครับ ให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้งแล้วไปทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้า นี่แหละครับเริ่มกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศนี้ในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านใดไม่เห็นด้วยถ้าประชาชนหกสิบกว่าล้านคนในประเทศนี้ไม่เห็นด้วย มีใครขึ้นมาให้คำตอบให้กับพวกเราได้ไหมครับมีโอกาสไหนของประเทศนี้อีกที่จะดีไปกว่าตอนนี้ในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ไม่ต้องตอบผมชั่วโมงนี้ถ้าท่านยังคิดไม่ออกครับผมให้นอนคิดไปอีกหนึ่งเดือนสองเดือนต่อจากนี้ท่านคิดออกท่านมาบอกผมฮะ พวกเราคิดข้อเสนอนี้ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วและไต่ตองกันทุกๆวินาทีจนถึงวันนี้ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุด ในการเดินหน้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ข้อที่สี่ครับการคงสภาพรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่เราระบุไปแล้วใน เอ็ม โอ เอ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้ง ผมและพรรคประชาชนพรรคเดียวไม่สามารถที่จะคงสภาพฝ่ายค้านเสียงข้างมากได้ ผมต้องร่วมมือกับพรรคเพื่อไทย ถ้าพรรคเพื่อไทยเห็นด้วย ที่จะทำให้มีการปฏิบัติตาม เอ็ม โอ เอ และเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ พวกเราสองพรรคยืนยันกันได้อย่างเต็มปากไหมครับผมตอบแทนเพื่อนสมาชิกของผมหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนได้ไม่มีใครเป็นงูเห่า ท่านตอบได้ไหมครับ ท่านตอบได้เดินหน้าสู่ทางนี้แน่นอนไม่มีทางอื่นครับ ประการสุดท้ายครับท่านประธาน เงื่อนไขข้อที่ห้า หลังโหวตนายกรัฐมนตรี พวกเรายืนยันการเป็นฝ่ายค้าน ไม่ดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี เพื่อนสมาชิกบางท่านลุกขึ้นแสดงข้อห่วงใยบอกว่า จะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ผมชวนให้ไปอ่านมาตราหนึ่งร้อยหกของรัฐธรรมนูญครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคือหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงมากที่สุดและไม่ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีไม่เป็นประธานสภาและไม่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมยืนยันว่าผมทำหน้าที่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้ต่อไปโดยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด ท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากทำให้เกิดความชัดเจนต่อไปในเรื่องที่สาม ก็คือหลักการที่พวกผมยึดถือมาโดยตลอดนั่นก็คือหลักการที่บอกว่าพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค ผมเข้าใจดีครับเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังผมตรงนี้ หลายคนมีความอึดอัด ใจมากที่จะลงมติโหวตกันในวันนี้ แต่เมื่อเรามีมติพรรคออกมาแล้วมีกระบวนการในการรับฟังสมาชิกพรรค อย่างรอบด้านแล้วคนที่เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงอย่างรอบด้านแล้ว ไม่มีใครที่จะบิดพริ้วต่อมติพรรคครั้งนี้ได้ ผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคและถ้ามีสสของพรรคประชาชนคนไหนที่วันนี้ขัดต่อมติพรรค คุณขัดต่อคุณค่าพื้นฐานของพรรค ที่บอกว่าพรรคใหญ่กว่าคน วันนี้เราหนักแน่นในมติของพรรคต่อการตัดสินใจของเราและเราเดินหน้าอย่างไม่ลังเลไม่วอกแวก ต่อไปครับท่านประธานเราชัดเจนว่าวันนี้ประชาชนใหญ่กว่าพรรค ผมทราบดีครับสิบสี่ล้านคนที่เลือกพรรคก้าวไกลมา ไม่ใช่สมาชิกพรรคประชาชนทั้งหมด เขาไม่ได้มีส่วนร่วม ในการเข้ามาโหวตหรือการตัดสินใจการเลือกคุณอนุทินชาญอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ผมเชื่อครับ สิบสี่ล้านคนที่กาพรรคก้าวไกลในวันนั้น ไม่มีใครเลือกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเชื่อครับสิบสี่ล้านคนในวันนั้น ไม่มีใครเลือกเพราะอยากเห็นรัฐบาลที่เข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ผมเชื่อครับสิบสี่ล้านคนในวันนั้น ไม่มีใครหวัง ที่อยากจะเห็นอำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแซงกระบวนการประชาธิปไตย และผมก็เชื่อเช่นเดียวกันครับ ว่า สิบสี่ ล้านคนในวันนั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยทั้งหมดกับการตัดสินใจของพรรคในวันนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับว่าการตัดสินใจของเราวันในในวันนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนเราตัดสินใจเพราะเราตัดสินใจเพื่อคนหกสิบกว่าล้านคนในการผ่าทางตันให้กับประเทศเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่และแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่คือหลักว่าประชาชนใหญ่กว่าพรรคตัดสินใจเพื่อประเทศไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคะแนนความนิยมของพรรคประชาชนเฉพาะหน้า ประการสุดท้ายครับท่านประธาน ความชัดเจนข้อสุดท้าย ถ้าเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบเวลา สี่ถึงหก เดือนต่อจากนี้ ผมเชื่อครับ ทุกพรรคการเมืองวันนี้ เดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับ ทุกพรรคต้องมุ่งหน้าในการสร้างคะแนนความนิยมให้กับตัวเอง เพื่อให้ทุกพรรค มีสสในสภามากที่สุดในการต่อรองในการได้เก้าอี้รัฐมนตรีในในรัฐบาลชุดหน้าหลังการเลือกตั้ง และมันชัดเจนครับ ที่วันนี้ถ้าทุกพรรคอยากได้คะแนนนิยมมากขึ้นคุณจะต้องรักษาสัญญา นี่คือความชัดเจนทั้งห้าข้อหลักๆที่พรรคประชาชนใช้ในการตัดสินใจการโหวตคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้และผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศไทยจะมีทางออกได้ หากพวกเราเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับขอบคุณครับท่านประธานครับ